It only gets better. It only gets better. It only gets better. I finally, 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 finally know who I used to be and where I wanna go. Now I finally, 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 finally know. It only gets better.
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดี
สวัสดีค่ะ คิดใหญ่ใจ
ครับน้องกิ๊กช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็แอบเครียดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลย จากการติดตามข่าวนะคะ ก็รู้สึกกังวลจังเลยค่ะ
น้องกิ๊กก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับทั้งใส่แมส 100% หมั่นล้างมือของเราบ่อยๆเว้นระยะห่างไปไหนมาไหนต้องระวังตัวให้มากขึ้นก็จะดีที่สุดเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะแอบดาวน์หน่อยๆนะคะ
งั้นน้องกิ๊กลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำดีไหมครับอย่างสวดมนต์นั่งสมาธิให้ใจเราสงบมากขึ้นจะได้ไม่เครียดและไม่เป็นกังวลจนเกินไปนะครับ
เป็นวิธีที่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะลองไปทำดูนะคะ
อย่างวันนี้เรามาเริ่มต้นพักกายพักใจด้วยการรับชมสกู๊ปดีๆมีสาระกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ อยากรู้แล้วสิคะว่าพี่เอื้อจะมีสกู๊ปอะไรมาฝาก
งั้นเราไปชมกันเลยนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
เพราะสมาธิคือกุญแจสำคัญที่จะไขไปสู่ความสงบสุขภายในที่ทุกคนใฝ่หา และการเสริมสร้างสมาธิให้เป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อทำให้ทุกคนสร้างความสุขได้อย่างง่ายๆ ด้วยการนั่งสมาธิ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกในปีนี้จึงได้จัดโครงการ V-Star สมาธิต้นปัญญา เพื่อการปลูกฝังศีลธรรมให้เป็นพื้นฐานของชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มต้นจากการนั่งสมาธิ ซึ่งโครงการเปิดรับสมัครทั้งหมด 2 ประเภท คือ 1. ประเภทโรงเรียนหรือห้องเรียน แบ่งออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับโรงเรียน ระดับชั้นเรียน และระดับห้องเรียน โดยต้องนั่งสมาธิทุกวันก่อนเริ่มเรียน และหากเข้าร่วมกิจกรรมถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดจะได้รับรางวัลต่างๆ คือ โล่สำหรับโรงเรียน เหรียญเชิดชูเกียรติสำหรับคุณครู และเกียรติบัตรสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการ 2. ประเภทบุคคล เปิดรับสมัครตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นอุดมศึกษา โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ 4 กิจกรรม ได้แก่ 1. กิจกรรมหลัก คือนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยครั้งละ 5 นาที 2. กิจกรรมพัฒนาศักยภาพ ได้แก่ การทำกิจวัตร 10 ประการ และเข้าร่วมคอร์สพัฒนาศักยภาพ 6 คอร์ส 6 การเรียนรู้ 3. กิจกรรมเสริม ได้แก่ การเข้าค่ายพัฒนาศักยภาพแบบออนไลน์ V-Star Challenge รวมถึงเข้าร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์ในวันสมาธิโลก และวันสันติภาพโลก 4. กิจกรรมอื่นๆ เช่น การเข้าร่วมฟังธรรมะออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และการเข้าร่วมสอบในโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ในทุกกิจกรรมของโครงการสำหรับประเภทบุคคลจะมีคะแนนให้สะสม ซึ่ง 1 คะแนนเท่ากับ 1 สิทธิ์ในการจับสลากชิงทุนการศึกษา โดยจะมีการจับสลากมอบทุนการศึกษา และของรางวัลพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดีสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เท่านั้น รวมมูลค่าทุนการศึกษาและรางวัลพิเศษทั้งหมดกว่า 1 ล้านบาท พร้อมมอบกิตติบัตรออนไลน์สำหรับผู้มาร่วมโครงการทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ibsofficial.com/vstar หรือแฟนเพจ Facebook ชมรมพุทธศาสตร์สากล Line ID @ibscenter มาร่วมกันทำสมาธิเติมพลังปัญญาสะสมชั่วโมงหลับตา เพื่อค้นหาความสุขภายในไปพร้อมๆกันให้ทั่วทั้งประเทศ กับโครงการ V-Star สมาธิต้นปัญญา
สมาธิคือการที่ใจตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง หยุดนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน ก่อให้เกิดความสงบ ความสบาย และความสุข ทำไมต้องนั่งสมาธิ ตลอด 24 ชั่วโมง สมองของเรามีความคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแม้แต่เวลานอน ทำให้สมองไม่ได้รับการพักผ่อน ก่อให้เกิดความเครียด ความกังวล เพราะเหตุนี้เราจึงต้องทำสมาธิเพื่อให้สมองได้รับการพักผ่อน นอกจากนี้สมาธิยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย สมาธิทำให้การเรียนดีขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์ คลื่นสมองของคนเรามี 4 ประเภท คือ 1. Beta wave เป็นคลื่นสมองในสภาวะปกติถึงวุ่นวายสับสน ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ต่ำ 2. Alpha wave เป็นคลื่นสมองที่อยู่ในสภาวะสงบเยือกเย็น พร้อมที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีอารมณ์ดี เบิกบาน มีความคิดสร้างสรรค์ 3. Theta wave เป็นคลื่นสมองในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น 4. Delta wave เป็นคลื่นสมองในสภาวะหลับลึก เป็นคลื่นที่มีความถี่น้อยที่สุด การทำสมาธิจะช่วยลดความถี่ของคลื่นสมอง ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น ส่งเสริมความจำ ลดความตึงเครียด พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ต่อการเรียน สมาธิทำให้ผิวหน้าดีขึ้น การนั่งสมาธิจะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งโกรทฮอร์โมนหรือสารหน้าเด็ก ทำให้มีผิวพรรณกระจ่างใส ลดความตึงเครียด กำจัดอนุมูลอิสระสาเหตุของความแก่ เสริมสร้างบุคลิกภาพ มีความมั่นใจในตนเอง ควบคุมความอยากอาหาร สมาธิทำให้สุขภาพดีขึ้น การนั่งสมาธิจะทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้มีภูมิต้านทานดีขึ้น รักษาโรคร้ายแรงได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคผิวหนัง นอกจากนี้ยังทำให้มีสุขภาพจิตดี มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคต่างๆอีกด้วย วิธีการนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ เอามือขวาทับมือซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายๆ หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ควรนั่งสมาธิอย่างน้อย 15 นาที เพียงเท่านี้สมองของคุณก็จะได้รับการพักผ่อนและพร้อมที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
หนูชอบนั่งสมาธิก่อนไปโรงเรียนค่ะ หนูจะนั่งประมาณ10 นาที แล้วเวลาเรียนหนังสือ หนูจะมีสมาธิมากเลยค่ะ ทำให้หนูเข้าใจมากขึ้น ครูถามก็ตอบได้ เวลานั่งสมาธิ หนูชอบมากเลยค่ะ เพราะมันทำให้โล่งสบาย แล้วก็ทำให้ไม่เครียดอีกด้วย
การนั่งสมาธิ ตามความเป็นจริงแล้ว ตัวหนูคิดว่าการนั่งสมาธินั้นน่ะทำยากมากค่ะ ใจเราไม่ค่อยสงบ แต่พอมาวันนี้ ได้มานั่งสมาธิอยู่ที่นี่ รู้สึกสบายกายสบายใจ ทำแล้วรู้สึกดีขึ้นมากค่ะ
เพียงแค่หลับตาหนูก็รู้สึกโปร่งใสสบาย เห็นดวงแก้วดวงเล็กๆผุดขึ้นทีละดวงด้วยค่ะ
เวลานั่งสมาธิมีความสุขมากมาก เหมือนมีลูกแก้วอยู่ในท้องเลยค่ะ
หลังจากที่นั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะ แล้วก็สบาย มีความสุขสดชื่น ก็อยากจะให้มีห้องนั่งสมาธิอย่างนี้ ทุกแห่งบนโลกใบนี้เลยค่ะ
เวลานั่งสมาธิแล้วรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ โล่ง ตัวเบา เหมือนลอยได้ ทำให้จิตใจผ่องใส อารมณ์ดี จดจำได้ดีขึ้น มีสมาธิในการอ่านหนังสือที่ดีมาก ทำให้ใจไม่หมองเศร้า มองโลกในแง่ดีเสมอ คิดอะไรก็เป็นบวก ถือว่าโชคดีที่ดิฉันได้รู้จักสมาธิ มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
การนั่งสมาธิทำให้หนูรู้สึกผ่อนคลาย ได้เห็นพระอยู่ในท้องและเห็นลูกแก้วด้วยค่ะ หนูนั่งสมาธิเห็นดวงแก้วขยายใหญ่
การนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบ ผมได้เห็นดวงแก้วใสๆ และองค์พระด้วยครับ ผมนั่งและเห็นแสงสว่างที่ตรงท้องเป็นดวงกลมๆ รู้สึกสบาย
ณเมืองใจใสอันสงบสุข
สวัสดีครับ ผมชื่อ ใจใส คติประจำใจของผมก็คือ คิดแต่เรื่องดี พูดแต่เรื่องดี ทำแต่เรื่องดีๆครับ
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมืองใจใสกลับกลายเป็นเมืองใจหมอง
นี่มันต้องเป็นฝีมือของแก๊งใจหมองแน่ๆ
ฮ่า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 ใช่แล้ว
กามฉันทะ คือความยินดีพอใจ เพลิดเพลินในกามคุณอารมณ์
โอ้พยาบาท คือความโกรธ ความพยาบาท ความไม่พอใจ ขัดเคืองใจ
เฮ้อ ถีนมิทะ คือความหดหู่ท้อถอย ง่วงเหงาหาวนอน
จิวจิว อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านของจิตความรำคาญใจ
วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจ ไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด
แก๊งนิวรณ์ห้าพวกเขาช่างเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำสมาธิ
ฮะ เฮ้ย หน่อยแน่ เจ้าพวกนี้นี่
ไฟ
เฮ้
ใจใส เก่งจังเลย
ฮ่าฮ่า ชัดใสปิ้ง
ยัง มันยังไม่จบ พวกเรา รวมพลัง ฟิวชั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ว้าย น่ากลัว
โอ้ย นี่นะ อุ้ย แบบนี้ต้องเจอท่าไม้ตายซะแล้ว ย่าง
ฮะ
อ้า เฮ้ย ร้ายกาจจริงทำอะไรไม่ได้เลย
คิดออกแล้ว พวกเราต้องนั่งสมาธิอย่างพร้อมเพรียงกัน ถึงจะเอาชนะปีศาจนิวรณ์5ได้
ฮ่าฮ่า
เฮ้
เป็นไงล่ะ
เย้
เฮ้ เฮ้
และแล้วเมืองใจใสก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม
ยาฮู
น้องๆเด็กดีสตาร์ทุกคนก็อย่าลืมนั่งสมาธิกันทุกๆวันนะคะให้เป็นทั้งเด็กเก่งและดีควบคู่ไปกับการฟื้นฟูศีลธรรมโลกกันนะคะบ๊ายบาย
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดีอีกครั้งค่ะ
น้องกิ๊กเคยรู้จักบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไหมครับ
รู้จักค่ะ กิ๊กเนี่ยสวดบ่อยมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากสวดแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
พอยิ่งได้สวดนะคะ กิ๊กก็รู้สึกว่าใจของกิ๊กเนี่ยสงบมากขึ้น เหมือนกับเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ
ดีมากเลยครับเพราะพี่เองก็สวดอยู่บ่อยๆรู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นเหมือนกันใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความสุขที่หาได้ด้วยตัวของเราเองครับ
แล้วบทธรรมจักรพอกิ๊กได้ไปหาคำแปลมาอ่านแล้วเนี่ย โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราเอามาปรับใช้ก็จะได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับน้องกุ๊กกิ๊กรู้ไหมครับว่ายังมีวัยรุ่นอีกหลายคนเลยที่สนใจและหันมาสวดธรรมจักรกันมากขึ้นด้วยครับแถมยังได้ประโยชน์จริงๆจากการสวดด้วยนะครับ
ว้าว ดีจังเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่กิ๊กอยากรู้แล้วสิคะว่าจะเป็นใครกันนะ
งั้นเราไปชมกันเลยนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และลองทำให้มันสำเร็จ เป็นสิ่งที่ฟิล์มชอบมากเลยค่ะ อย่างเรื่องการเรียนเอง ความสุขคือการได้อ่านหนังสือ เรียนให้ได้เกรดดีๆ มันทำให้ฟิล์มมีความฝันว่าอยากเป็นครูที่ดีในอนาคต จนตอนเรียนจบมัธยม ก็ได้ลองสอบเข้าหลายมหาวิทยาลัย แต่สุดท้ายฟิล์มก็เลือกเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะฟิล์มได้ทุนเรียนฟรี 4 ปี จนจบปริญญาตรีจากที่นี่ ซึ่งมันก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของฟิล์มเลยล่ะค่ะ และสิ่งสำคัญที่ทำให้ฟิล์มเรียนดี มีสมาธิในการเรียน และทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น นั่นก็คือการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเองค่ะ เพราะในแต่ละวันไม่ว่าฟิล์มจะทำอะไร ฟิล์มก็จะเปิดบทธรรมจักรและสวดตามอยู่เสมอ ยิ่งพอได้สวด ฟิล์มก็ยิ่งมีจิตใจที่สงบมากขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ฟิล์มเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ และในช่วงสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังการแพร่กระจายของโรคระบาดอย่างในตอนนี้ ทำให้ต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์อยู่ที่หอพัก แต่ฟิล์มก็ตั้งใจเต็มที่เหมือนเดิม ให้มีประสิทธิภาพ เหมือนเรียนอยู่ในห้องเรียนเลยค่ะ และนอกเหนือจากเวลาเข้าเรียนและอ่านหนังสือแล้ว ฟิล์มก็จะแบ่งเวลามาสวดธรรมจักรอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร ก็สามารถสวดธรรมจักรได้ เป็นการหาความสุขให้กับตัวเองอย่างง่ายๆ ที่ทำได้ในทุกวันค่ะ แล้วมาสวดธรรมจักรด้วยกันนะคะ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเน
การพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นคนที่เก่งและดี ต้องมาจากการปลูกฝังศีลธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจ ผ่านมงคลชีวิต 38 ประการ กับโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า เนื่องด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกทำให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 39 ในปีนี้ จึงได้จัดการสอบในระบบออนไลน์ขึ้น โดยมีการจัดสอบประเภทแรกคือ ทางก้าวหน้าดีไทยแลนด์ ที่เป็นการสอบพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อชิงทุนการศึกษารวมมูลค่าทั้งหมดกว่า 2 ล้านบาท ซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นต้นไป ระดับมัธยมศึกษา ระดับปวช หรือเทียบเท่า ระดับอุดมศึกษา รวมไปถึงระดับครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการสอบรอบคัดเลือกทั้งหมด 2 ซีซั่น ซีซั่น 1 สอบในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม และซีซั่น 2 สอบในวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน ซึ่งสามารถเลือกสอบในซีซั่นใดซีซั่นหนึ่ง หรือจะสอบทั้ง 2 ซีซั่นก็ได้ และสำหรับผู้ที่สอบรอบคัดเลือกได้คะแนน 60%ขึ้นไป ก็จะมีสิทธิสอบรอบชิงชนะเลิศระดับชาติในซีซั่น 3 คือวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคมปีนี้ สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ibsofficial.com/tkn หรือ Facebook Fanpage โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า แสงสว่างแห่งธรรมะทางก้าวหน้าจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างเยาวชนนับล้านให้มีมงคลแห่งชีวิตได้อย่างสมบูรณ์
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสกู๊ปดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ปลื้มบุญกันเต็มอิ่มเลยไหมครับ
โหปลื้มใจสุดๆไปเลยนะคะ การได้เห็นภาพกิจกรรมดีๆแบบนี้ เห็นทีไรก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยค่ะ
ใช่ครับผมเพราะอย่างน้อยเราก็ยังอุ่นใจได้ว่ายังมีความดีจากคนดีๆทำให้สังคมของเราน่าอยู่ในทุกๆวันนั่นเองครับ
ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกความดีด้วยนะคะ สาธ
สาธุ
ุ
และในช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันต่อไปนะครับ
นอกจากเราจะดูแลร่างกายของเราให้ปลอดภัยแล้ว เราก็ยังต้องดูแลใจของเราด้วย ด้วยการหาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ดีนะคะ
หรือจะเปิดมาเจอสิ่งดีๆกับสกู๊ปบันเทิงบุญของรายการคิดใหญ่ใจดีได้ที่ช่อง GBN ตามวันเวลานี้เลยนะครับ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสาร และชมรายการย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
หากเราเป็นคนดีหากว่าเราทำดีก็คงไม่มีอะไรต้องหวั่นกลัวไม่เคยลืมใครไม่ลืมตัวจะทำอะไรก็ทำด้วยหัวใจ อยากมีวันดีๆก็ต้องเป็นคนดีไม่น นคงมีนาทีที่สดใส ถ้าเราจริงจังถ้าจริงใจ ก็สู้ชีวิตมันไป วันหนึ่งต้องได้ดี